สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องEarnEarnZ Story ก็พบกับเอิญอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็จะมา Reaction EP ที่ 10 ปรมาจารย์ลัทธิมาร Q ก่อนอื่นก็ต้อง Happy New Year ทุกคนนะคะ กลับบ้านต่างจังหวัดกันบ้างหรือเปล่า เอิญไม่ได้กลับนะ วันนี้เอิญก็ยังอยู่ที่นนทบุรีเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือฉันก็ไม่ได้ไปไหน <laughs> เราไป reaction กันเลยดีกว่าเนาะ อย่ามัวเสียเวลา ไปกันเลย
主，天天讨好你。
ปรมาจารย์ลัทธิมาร Q ตอนที่ 10 พูดบุปผา จะระบบ
你知道吗？
ท่าเรือเข้ามาแล้วจ้า
潭州最近有妖怪作乱。
啊，什么妖怪？不知道啊。
云梦的魏公子都拿他毫无办法呢。
พระเจ้า
潭州。
ทันโจ ชึบชึบชึบเฮ้ย
如此大的怨气。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เว่ยอิงเขาให้มาปราบปีศาจไม่ใช่มาวิ่งไล่จับแกนี่ก็เนาะสายปกป้องอะ
妖物现形。
<laughs> 拾花女，总算瞧见你的模样了。
哦，那个事情是这样的。昨夜闲谈
นอนเนี่ย
梦落花，可怜春半不还家。哇，赠花了，真的赠花了！《使女花魂》中载，拾花女爱诗，诗佳则赠花一朵。诗若不佳或有吟错，则以花治人脸。这么诗情画意的花妖，却从没有人见过她长啥样。
哦，念诗吧，我也会。
แกท่องเป็นด้วยเหรอ ไปอีก
知我者谓我心忧，不知我者，你说个球。
อุ๊ย
执子之手，交个朋友。
ดอกไม้แบบ
蒹葭苍苍，白露为霜。所谓伊人，敢不敢卸妆？啊！
แกไปแต่งก่อนให้เขาไปหาเรื่องเขาไว้อิง
嘿嘿，老战，这次多亏了你，我才能看清石花女长什么样呢。嘿，
ขายของ
蓝湛，蓝湛，请你喝有花香、有果粒、超好喝的花果清乳。嘿，
มาไงก่อนมาไงก่อนนะเนี่ย
啊，哎，说起来，你刚才那么着急的冲过来救我，难道
ขายเก่งขายจนสั่งมากินแล้วเนี่ย
是因为担心我吗？哎，你还没有回答我呢，到底是不是嘛？哎呀，别生气呀。
เอา กลับมาช่วยน้องเนี่ยก่อน
你们是不是忘记了什么？
เอาลืมน้องเนี่ยเฉย <laughs> ว่าอิง พอเจอหลานจ้าแล้วเธอจะลืมน้องเนี่ยไม่ได้นะ <laughs> สังงั้นน่ะ โอ้ยวันนี้ก็มาแบบ กรุบกริบอีกแล้วนะจ๊ะ มาปุ๊บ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  พอดีเอิญอะ กลับมาอัดคลิปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไป ได้ไหม อ่านข้ามหมาป่า คิดว่าวันหยุดเราจะได้อ่านแล้วก็ยังไม่ได้อ่านสักที ดูดิเห็นปะซีนค่ะยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้แกะเลย ต้องได้อ่านละวันเนี้ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะทุกคน ฝากกดกระดิ่ง กันด้วยนะเป็นกำลังใจให้เอิญด้วยนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะไม่ว่าเอิญจะทำคอนเทนต์อะไรนะ ถ้าคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะคนที่เพิ่งติดตามเอิญใหม่เนาะก็ ช่องนี้จะเป็นช่องที่ไม่มีสาระนะคะทุกคนอย่าหาสาระจากเอิญนะคะทุกคน เอิญเป็นคนที่ไม่มีสาระนะคะเอิญทำช่องขึ้นมาก็เพื่อตอบสนอง need ของตัวเองล้วนๆค่ะเอิญชอบอะไรหรือว่า ชอบดูอะไรชอบอ่านอะไรเอิญก็จะมาบ่นบ่นบ่นในคลิปให้ฟังกันนะคะใครชอบเหมือนกันก็เข้ามาเม้าท์มอยกันได้แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ขออภัยณตรงนี้ด้วยค่ะ <laughs> ไปแล้วนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเอิญจะมา reaction ปรมาจารย์เหมือนเดิมหรือว่าจะมี reaction อะไรแนะนำกันได้นะข้างล่างได้เลย บ๊ายบาย